จดหมายนั้นก็จะไม่ถึงมือนะบางคนเขาก็คิดว่าญาติเขาทิ้งแล้ว อยากจะฝากนิดนึงนะท่านประธาน อยากจะฝากทางท่านรัฐบาลนะไปพิจารณาหน่อย เพื่อนๆผมนะได้บอกว่า ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะในในเรือนจำในทัณฑสถานเนี่ยนะในราชทัณฑ์เนี่ยนะ บางที่นะเรือนจำบางที่ การจดหมายนะจดหมายจากบ้าน จดหมายจากคนที่เรารัก มันคือความหวังความหวังหนึ่งนะที่นักโทษทุกคนรอคอยนะฮะ บางคนอาจจะไม่มีญาติญาติอาจจะไม่มีเงินที่จะไปเยี่ยมนะ ไม่มีค่าเดินทางนะฐานะคนเราไม่เท่ากันนะก็ มีปัญญาทำได้อย่างเดียวคือจดหมาย ปากกาและกระดาษ นะครับ เพื่อนๆผมนะเคยบอกว่า สิ่งที่เขารอคอยนะไม่ใช่คือการปลดปล่อย สิ่งที่เขารอคอยคือ ข่าวข่าวทางบ้าน ลูก พ่อ แม่ ความเป็นอยู่ ของคนข้างนอก แต่เชื่อไหมฮะท่านประธาน จดหมายฉบับหนึ่งเนี่ยกว่าจะไปถึงนักโทษของเราแต่ละคน มันยากมากเขาหาตัวไม่เจอก็คือปล่อยปละละเลยนะจดหมายนั้นก็จะไม่ถึงมือนะบางคนเขาก็คิดว่าญาติเขาทิ้งแล้ว ฝากถึงกระทรวงที่เกี่ยวข้องหน่อยฮะ ตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยฮะว่าอยากจะให้ลงมาแก้ไขกับเรื่องนี้นะ แล้วก็อยากจะ